มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลพร้อมสาบานคู่แม่น้องชมพู่ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บ้านกกอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้ไปพูดคุยกับนายชาญหลาโพตาของน้องชมพู่เปิดเผย ว่าตนเองอยากให้ลูกๆและทุกคนในครอบครัวไปสาบานที่วัดภูผาแอก เพราะอยากให้แสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ให้ใครสงสัย เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งสองฝ่าย ก็ต่างสงสัยซึ่งกันและกันกลายเป็นเรื่องที่ค้างคาใจกันอยู่ค่ะ จากเดิมที่คนในครอบครัวเคยรักกัน กลับต้องมาสงสัยกันเอง ตนเองในฐานะที่เป็นพ่อก็มีความมั่นใจว่าทั้งสองฝ่าย และลูกหลานทุกๆคนนั้น ไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องชมพู่อย่างแน่นอนค่ะ ตนจึงมีความอยากให้ลูกๆทุกคนในครอบครัวไปสาบานพร้อมกันเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และตนยืนยันว่าการสาบานครั้งนี้ไม่ใช่การจับผิดใครทั้งนั้นค่ะ โดยตนนั้นอยากให้ลูกหลานที่ไปสาบานกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอสาบานว่าถ้าฆ่าน้องชมพู่หรือว่ารู้เห็นเป็นใจกับคนร้าย ขอให้มีอันเป็นไปถึงแก่ชีวิตภายในสามวันหรือว่าเจ็ดวัน ซึ่งการสาบานเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องมากล่าวหากันเองอีก ว่าฝ่ายใดเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ เนื่องจากจะทำให้เป็นเรื่องที่ยืดยาว เพราะตนรู้ว่าลูกทุกคนไม่ใช่คนผิดอย่างแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามตนก็อยากให้เป็นกาวใจเชื่อมความสัมพันธ์ให้แก่ทั้งสองฝ่าย เพราะว่าบ้านของตนเป็นศูนย์กลางที่ทุกฝ่ายจะเข้ามาหา ตนจึงอยากให้มาพูดคุยกันค่ะเรื่องสาบานเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ แต่ก็คงทำให้ปรองดองกันได้ เพราะว่าใจก็ไม่อยากให้สาบานเท่าไหร่ แต่เรื่องอยากให้อโหสิกรรมกันมากกว่า เพราะว่าตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่อยากให้สาบาน แต่สอนให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกันจะได้จบและสบายใจทั้งสองฝ่าย เพราะถ้าสาบานจะเป็นการผูกเวรผูกกรรมในชาติต่อๆไป และอาจจะไม่จบเสียทีค่ะส่วนเรื่องสาบานสามวันเจ็ดวันเป็นเรื่องของผู้เฒ่าผู้แก่พูดกัน เป็นเรื่องของการตั้งสัจจะอธิษฐาน และคิดว่าคงมีผลจริงๆ สุดท้ายหากมีการสาบานจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือไม่ เพราะว่าต้องรอดูว่ามีกิจนิมนต์ที่ไหนร่วมหรือเปล่า พระอาจารย์ได้พูดนะคะ ส่วนนายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่กล่าวว่าตนเองพร้อมเสมอหากจะมีการสาบาน และอยากให้ทุกสื่อเป็นพยานในการกินน้ำสาบาน แต่ตนไม่ทราบว่าครอบครัวน้องชมพู่และญาติคนอื่นๆพร้อมหรือยัง ต้องรอป้าแตนเป็นคนไปสอบถาม ตนไม่ติดขัด มีความพร้อมตลอดที่จะไปสาบาน หากว่ามีการดื่มน้ำสาบานตนสามารถดื่มได้ แต่กังวลบ้างว่าอาจจะมีการทำของใส่ตามความเชื่อ ส่วนน้ำก็ต้องให้เห็นว่าเอามาจากไหน ส่วนตัวอยากไปที่วัดพระแก้ว แต่หากคนอื่นๆไม่พร้อม ตนก็พร้อมที่จะไปที่ไหนก็ได้ ทางนี้ตนจะขอเป็นคนนำพูดประโยคสาบาน ตนเชื่อว่าคำพูดขึ้นอยู่กับความศรัทธาของผู้พูดว่ามีความศรัทธาขนาดไหน ตนอยากให้พูดประมาณว่าถ้าใครมีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการเสียชีวิตของน้อง ขอให้มีอันวิบัติให้ชิบหาย ให้ครอบครัวตายโหงไปกับชมพู่ โดยขอให้คนทำผิดเจอเคราะห์ในเร็ววันค่ะ นางสมพรหลาโพนะคะ ป้าน้องชมพู่กล่าวว่าส่วนเรื่องของการไปสาบานตนไม่เคยปฏิเสธสักครั้งเดียว แต่ยังไม่ครบทีมสักที ตนก็พร้อมตลอด รอให้ครบตามที่ต้องการอยู่ การดื่มน้ำสาบานก็มองว่าดีจะได้ให้พระปลุกเสกให้ ตนก็แอบคิดว่าคำสาบานและคำปลุกเสกจะกระทบอะไรหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องคำปลุกเสกคาถาอาคมต่างๆ ตนกังวลตรงนี้มากกว่า ซึ่งตนดื่มได้แต่ขอนำพระกริ่งไปแช่ล้างน้ำมนต์ดำก่อน ส่วนตัวไม่ได้ติดขัดเรื่องสถานที่ที่ไปสาบาน ลุงพลเองอยากไปที่วัดพระแก้ว ส่วนตัวอยากไปวัดหลวงพ่อโสธร เพราะว่าตนนับถือ แต่หากไม่สะดวกจะไปไกลก็แล้วแต่หากใจมีอยู่เพียงเท่านี้ ตนก็แล้วแต่พ่อ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ